พยากรณ์ดวงชะตาราศีและลัคนาราศี ธนูนะครับในเดือนสิงหาคมสองห้าหกแปดนะครับ ชาวราศีธนูนะหรือว่าโลโก้เนี่ยเป็นคนถือคันธนูนะครับ ดาวประจำตัว เล็งลัคนาราศี เป็นปราคเกษตรแล้วก็อุจจาวิราชนะครับโดยภาพรวมแน่นอนก็คือ มีความสำเร็จเกิดขึ้นแต่เป็นความสำเร็จที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใน ทางกลับกันก็คือคุณก็ สามารถจะแสวงหา ลาภผลหรือประโยชน์จากสิ่งที่มัน ไม่สมบูรณ์นะครับ เช่นถ้าเกี่ยวกับเรื่องงาน คุณอาจจะได้ รับบทบาทหน้าที่ในการที่จะต้องแก้ปัญหา นะครับให้กับคนอื่นนะครับหรือแม้กระทั่งปัญหาของตัวคุณเองเนาะ คุณอาจจะได้งานนะครับได้รับคำสั่งมาในการทำงานที่มันยากที่มันรู้สึกว่ามันเป็นงานที่ เกิดปัญหาขึ้นมาก่อนนะ มีอะไรที่มันแบบ ผิดพลาดหรือชำรุดนะนะหรือว่ามีปัญหามาแล้วก็ งานชิ้นนี้ก็มาถึงมือคุณนะให้คุณต้องแก้นะครับ คุณก็สามารถที่จะแก้ได้นะนะเพราะว่าด้วยดาวประจำตัวนะครับ ที่เป็นอุจจาวิราชเนี่ยหมายถึงว่า สามารถทำได้สำเร็จนะครับแข่งขันอะไรแล้วก็สามารถที่จะ มีชัยชนะได้นะครับ อุจจาวิราชเนี่ยแปลว่า ไต่ขึ้นที่สูงนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในตอนนี้คุณอาจจะมองเห็นทั้งปัญหา นะมองเห็นแนวทางแก้ปัญหา ให้คุณนึกไว้เสมอเลยว่า สิ่งที่คุณเห็นตอนนี้นะครับ มันจะเป็นความสำเร็จให้คุณได้ ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอันใกล้นะอนาคตอันใกล้นะ <laughs> นะครับเพราะว่า ดาวพฤหัสเองก็จะ ยกย้ายนะครับเข้าสู่ราศีกรกฎ ในวันที่สองตุลาคมเพราะฉะนั้นเดือนนี้สิงหากันยาใช่ไหมครับอีกสองเดือนนะเหนื่อยหน่อยนะครับ แล้วเข้าสู่ตุลาแล้วดีขึ้นไหมนะครับก็ต้องบอกว่าได้เห็นผลที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็จะสามารถเคลียร์คัดตัดจบได้นะครับมองเห็น ลู่ทางมองเห็น เส้นทางในการที่จะไปชัดเจนขึ้นนะครับ คราวนี้ในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะมันเป็นยังไงนะครับ เรื่องงานนะครับดาวการงานเนี่ยเดินยกย้ายสองครั้งเลยนะครับในเดือนสิงหาคมนี้นั่นก็คือดาวพุธนั่นเองนะครับในช่วงก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยงานก็เยอะนะครับ ราศีธนูนะครับช่วงที่ผ่านมาสังเกตเลยว่าคุณเนี่ย จะต้องมีการได้ไป ติดต่อนะครับ สอบถามประสานงาน พูดคุยพบปะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะพบปะผู้คนหาหรือบางคนจะได้เซ็นสัญญานะเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับมีงานเอกสารอะไรเข้ามา ได้เริ่ม งานหรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะครับมีการพูดคุยนะครับกับ คนรอบข้างเพื่อนร่วมงานนะคนที่ทำงานร่วมกับเราค่อนข้างเยอะนะครับบางคนก็จะได้เซ็นสัญญาบางคนมีในเรื่องของอ่าหุ้นส่วนนะครับคู่สัญญาต่างๆอ่า หลังจากนั้นเนี่ยเข้าสู่เดือนสิงหาคมแล้วเนี่ย ลำดับแรกในช่วงสามสิงหาคมถึงยี่สิบสี่สิงหาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องนะครับค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเซ็นสัญญาหรืองานเอกสาร อะไรที่สามารถสมมตินะถ้าสามารถระงับได้หรือเลื่อนออกไปได้นะครับแนะนำให้เลื่อนออกไปก่อนแนะนำให้ระงับไปก่อนเพราะว่า ดาว การงานนะคือดาวพุธซึ่งดาวพุธก็เป็นดาวเกี่ยวกับการ เอกสารนะ <laughs> เขาการสื่อสารแล้วก็มีงานเอกสารด้วยเพราะนั้น ถ้าต้องมีการนัดพบปะหรือพูดคุยหรือเซ็นสัญญาเซ็นสัญญาอะไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับถ้าเลื่อนได้เลื่อนไปก่อนถ้าพักได้พักระงับไปก่อนนะครับถ้าเลื่อนไม่ได้พักระงับไม่ได้ชะลอไม่ได้ก็ต้องทำแบบ รอบคอบนะครับทำอย่างรอบคอบ นะก็พยายามหาที่ปรึกษาเนาะดูให้ดีนะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยจะตกเป็นมรณะเนาะ ในอีกกรณีหนึ่งก็อาจจะมีการสิ้นสุดสัญญาอะไรบางอย่าง มีเอกสารอะไรบางอย่างที่คุณต้องเซ็นที่เพื่อที่จะสิ้นสุดนะครับสิ้นสุดสัญญาสิ้นสุดสถานภาพอะไรบางอย่างนะครับ นะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยแปลว่าเอกสารนะครับ พุธเป็นมรณะก็คือต้องสิ้นสุดในเรื่องของเอกสารเอกสารบางอย่างจะต้องเซ็นนะเกี่ยวกับเรื่องของการสิ้นสุดอะไร นะครับก็ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแต่ ถ้าเกิดมีการสิ้นสุดในอะไรบางอย่างแล้วเนี่ยในการที่จะริเริ่มอะไรบางอย่างสิ่งใหม่เนี่ยก็ ช่วงที่ดีที่สุดจะเป็นช่วงปลายเดือน หลังวันที่ยี่สิบห้านะครับเพราะว่ายี่สิบห้าเนี่ยดาวพุธเนี่ยก็จะยกย้ายนะครับเข้าสู่ราศีสิงห์ ในจุดนี้นะครับก็จะได้เป็นดาวคู่จักรพรรดินะคู่วิชาการเพราะเขาจะอยู่กับดาวอาทิตย์นะ ค่อนข้างส่งผลดีกับการที่คุณจะไปเซ็นสัญญาอะไรในช่วงปลายเดือนนะครับจะต่อสัญญานะจะเซ็นสัญญานะมี เรื่องของการงานหรือแม้กระทั่งเนี่ยคนทำธุรกิจมีการเซ็นสัญญากับคู่ค้าต่างๆช่วงปลายเดือนคือตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้านะครับจริงๆก็ยาวไปถึงช่วงประมาณเดือนกันยาเลยนะแต่ว่าเราเอาแค่สิงหาก่อนนะครับสิงหาในช่วงปลายเดือนก็จะดีมากๆนะครับก็ขอให้ไปทำตรงนั้นเนาะ เรื่องงานนะครับช่วงกลางเดือนเนี่ยวันที่สามถึงยี่สิบสี่เนี่ยนะครับการงานจะมีปัญหานะเรื่องการสื่อสารการสั่งงานลงไปหรือการรับคำสั่งนะครับการสื่อสารการประสานงานต่างๆมันจะติดขัดนะครับมันจะติดขัดมันจะไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะครับมันจะเป็นช่วงแก็บเวลาช่วงกลางเดือนนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยหลังจากวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยเข้าสู่ช่วงปลายเดือนเนี่ยทุกอย่างมันจะค่อนข้างโฟลว์นะครับมันจะราบรื่นนะเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของชาวราศีธนูแล้วล่ะคุณก็จะต้องบริหารจัดการในเรื่องงานในเรื่องเวลานะครับจัดสรรให้ดีนะครับว่าคุณจะไปทำงานสำคัญช่วงไหนอ่าหรือว่าช่วงไหนที่แบบมันจำเป็นต้องทำช่วงกลางเดือนที่ดาวพุธเนี่ยไม่ค่อยจะดีเนี่ยนะครับ มีงานเล็กงานน้อยที่สามารถที่จะเออทำไปได้ก่อนทำไปก่อนส่วนงานใหญ่งานที่มีความสำคัญงานที่มันมีลักษณะ Impact กับตัวเรามากๆนะครับถ้าเลื่อนหรือพัก ไปได้นะครับก็ให้ไปทำในช่วงปลายเดือนนะครับก็จะส่งผลดี กับราศีธนูมากกว่านะครับเรื่องงานจะเป็นลักษณะนี้เนาะ ต่อมาเนี่ยเรื่องการเงินนะครับนะเรื่องการเงินเนาะการเงินในช่วงนี้นะครับสิ่งที่หวังอยู่นะครับหรือยอดเงินที่คุณกำลังแบบ เอ่อแพลนไว้กำลังตั้งความหวังว่าจะได้นะครับกำลังกำลังแบบอ่าจัดสรรนะดูวางแผนนู่นนี่นั่นว่าจะได้เงินบางอย่างเนี่ยนะครับ ตอนนี้มันจะชะลอนะครับมันจะชะลอในเดือนสิงหาคมนี้นะครับมันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินนะครับก้อนใหญ่นะฮะแต่ว่า คุณห้ามไปเร่งรัดเลยนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามขั้นตอนและขั้นตอนนั้นบอกเลยว่าเป็นขั้นตอนที่อาจจะไม่ทันใจนะครับขั้นตอนนั้นอาจจะล่าช้านะครับดาวเสาร์เนี่ยคือดาวการเงินของราศีธนูนะครับดาวเสาร์โคจรพักองศาในภาษาโหรความหมายก็คือหยุดนิ่งนะถึงขนาดถอยหลังเลยนะครับเสื่อมถอยนะฮะ แต่ว่ามันเป็นการเสื่อมถอยที่ เขาจะถอยมาเจอกับราหูซึ่งเป็นดาวคู่มิตรเป็นคู่มิตรใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือช้าช้าได้พระเล่มงามนะฮะคุณกำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินอย่างมากนะครับคุณกำลังมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนนะครับไม่ว่าจะมาจากช่องทางไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นช่องทางจากการดำเนินธุรกิจการทำงานทั่วไปการค้าขายหรือแม้กระทั่งโชคลาภนะครับมีโอกาสที่จะได้มาแต่ก่อนที่จะได้มานั้นบางครั้งบางทีต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูง คุณต้องพยายามให้มันอยู่ในร่องในรอยไม่ต้องไปเร่งเร้านะครับไม่ต้องไปพยายามจี้นะครับหรือกดดันในกระบวนการของมันเนี่ย มันจะมีกระบวนการแล้วก็ขั้นตอนนะครับที่ชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องพยายามไม่ต้องไปเร่งเร้าหรือเร่งรัดมันเกินพอดีนะครับเดี๋ยวถึงเวลาแล้วมันได้เองนะฮะมันได้เองนะครับ ช่องทางต่างๆเนี่ยอาจจะมาจากการเดินทางติดต่อประสานงาน นะครับยิ่งคุณพบเจอคนมากเท่าไหร่โอกาสทางด้านการเงินของคุณยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น connection เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆสำหรับราศีธนูนะครับ connection นะหมายถึงวงสังคมของเรานะครับหรือว่าเพื่อนฝูงคนรู้จัก แม้กระทั่งคนที่อยู่ในแวดวงการทำงานของเรานะครับการมี connection มากๆเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแล้วก็ connection ของคุณเนี่ยนะครับจะเป็น connection ที่ค่อนข้างมี power มี มีศักยภาพนะครับเป็น connection ที่มีคุณภาพในรอบนี้เนี่ยเสาราหูคู่มิตรใหญ่จะอยู่รวมกันนะครับในเรือนสหัชชะสหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารในเรือนนี้จะมีเสาราหูอยู่ร่วมกันเป็นคู่มิตรใหญ่แสดงว่าการพูดคุยพบปะนะครับประสานงานการสื่อสารต่างๆนะกับคนในแวดวงเดียวกันหรือเพื่อนๆเพื่อนฝูงนะครับวงสังคมเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับที่คุณต้องการนะครับใครที่จะทำธุรกิจนะครับนะแล้วก็มีเพื่อนมีคนที่อาจจะมาลงทุนด้วยนะครับช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดเลยนะครับ ประเด็นแรกก็คือดาวเสาร์ วันที่ยี่สิบสามดาวเสาร์ยกย้ายเข้ามาร่วมเรือนกับราหูแล้วนี่คือคู่มิตรใหญ่อยู่ในเรือนสหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารนะครับเพราะฉะนั้นการติดต่อสื่อสารประสบความสำเร็จมี connection หรือว่าเจ้าใหญ่นะครับคนที่เขามี power มีอิทธิพลในวงการเข้ามาร่วมกับคุณ ปัจจัยที่สองนะครับดาวพุธซึ่งเป็นดาวการงานเนี่ยนะครับขยับนะเข้าสู่ตำแหน่งที่ ค่อนข้างดีนะครับขยับเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ยได้ตำแหน่งสุภะแปลว่าความก้าวหน้า นะครับแปลว่าการขยับขยายหรือแม้กระทั่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นดาวการงานก็มาดีครับแล้วก็ ดาวการติดต่อสื่อสารก็ดีอีกนะครับนะ รวมไปถึงธนูก็ลืมไม่ได้นะครับดาวพฤหัสบดีนั้นเล็งลัคนาราศีอยู่นะครับถึงแม้จะเป็นประเกษตรคือไม่สมบูรณ์นะแต่ว่าก็เป็นอุจจาวิราชนั่นคือคุณกำลังไต่ขึ้นที่สูงนั่นเองนะครับกำลังจะพบเจอและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลยนะครับเร็วๆนี้เลยนะครับวันนั้นนี่คือจังหวะที่ดีแต่ว่าเป็นจังหวะที่กำลังง้างอยู่ในเดือนสิงหาคมนะครับช่วงต้นเดือนกลางเดือนคุณอาจจะ ดูแล้วก็ พิเคราะห์พิจารณานะครับในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะอย่างมีสตินะครับพิเคราะห์พิจารณาไม่ต้องเร่งรัดไม่ต้องเร่งเร้าทำทุกอย่างตามขั้นตามตอนนะครับรับรองว่าไม่พลาดแน่นอน นะการงานค่อนข้างดีเลยนะครับการเงินใช่ไหมก็นำมาซึ่งการเงินก็มีเกณฑ์ได้เงินที่เป็นก้อนคุณอาจจะมีดีลใหญ่นะครับที่ทำให้คุณเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นได้เงินก้อนใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะเสาเนี่ยเป็นดาวการเงินเขาจะเดินมาเจอกับราหูคู่มิตรใหญ่เป็นเงินก้อนนั่นเองนะครับยิ่งเดินทางยิ่งติดต่อประสานงานคนมากๆยิ่งมี connection เยอะๆจะยิ่งทำให้คุณรวยขึ้นนะครับสำหรับราศีธนูอ่านะฮะ ต่อมาในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับเฉกเช่นเดียวกับดาวการงานเพราะว่านี่คือดาวพุธเป็นดาวที่ครองตำแหน่งปัตตนิก็คือคู่ครองนะครับดาวศุกร์เล็งลัคนาราศีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ความต้องการนะครับราศีธนูก็มีอยู่แล้วนะบางครั้งเนี่ยมีความต้องการมีความ อยากที่จะ ได้นะครับ <laughs> คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนโสดเนี่ยก็จะมีความแบบถูกตาต้องใจคนนั้นคนนี้มีความต้องการนะครับที่สูงนะครับเพราะว่าศุกร์เล็งลักนะเป็นพินทุบาทนะครับ ในแง่ของดาวปัตตนิเนี่ยนะครับในช่วงวันที่สามถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมดาวปัตตนิเป็นมรณะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่แล้วความสัมพันธ์ในช่วงวันที่สามสิงหาคมถึงวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนะครับไม่ค่อยดีพูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันหรือไม่ก็พูดเข้าหูซ้ายทะลุหูขวานะครับ <laughs> เออเป็นอย่างนั้นนะครับใครอยากจะ ต่อนะครับเอ้ยพูดหูซ้ายทะลุหูขวานะพูดเข้าหูอ่าจุดจุดจุด <laughs> นะครับเออนะก็ถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันหน่อยก็อาจจะพูดได้เออนะครับแต่ว่าเราพอแค่นี้ดีกว่า ดาวพุธเนี่ยคือคำพูดดาวพุธคือการสื่อสารเพราะฉะนั้นดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแล้วไปอยู่มรณะเนี่ยนะครับคุณจะมีปัญหาเรื่องการพูดจาการสื่อสารกับคู่ครองคนรักของคุณ นะครับ <laughs> มันจะมีปัญหากันในช่วงวันที่สามถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะดาวพุธโคจรเคลื่อนเข้าสู่ในภพสุภะซึ่งดีนะครับอาอาจจะไม่ดีมากนะก็ถือว่ายังมีข้อติข้อด้อยอยู่นิดนึงเพราะว่าพุธอยู่ตำแหน่งที่เก้าก็เป็นพินทุบาทด้วยนะครับเขาเรียกว่าในการสื่อสารออกไปในความต้องการอะไรต่างๆนานาให้มีความพอดีแต่ไม่ต้องเอ่อสื่อสารออกไปแบบตรงหรือชัดเจนมากนักนะครับแค่สื่อสารแบบอ้อมๆจะดีกว่านะครับถ้าสื่อสารแบบตรงๆชัดเจนไปเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่เกิดผลดีนะครับนะแต่ก็มีความดีขึ้นนะนะความความรักความสัมพันธ์ก็ปรับตัวดีขึ้นในช่วงปลายเดือนอาจจะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ดีขึ้นกว่าช่วงกลางเดือนนั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องสุขภาพนะครับเราก็โชคลาภเนอะสุขภาพนะของชาวราศีธนูเนี่ยนะก็มีเจ็บมีไข้มีป่วยเล็กๆน้อยๆนะครับโรคที่เป็นมานานโรคที่เป็นโรคเรื้อรังหรือเป็นโรคประจำตัวเนี่ยนะครับยังไม่ได้หายขาดคุณอาจจะต้องรักษาตามอาการไปหรือว่าบรรเทาอาการนะทานยาเพื่อบรรเทาอาการหรือเพื่อรักษาอาการให้มันทรงๆไม่ไม่กำเริบนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับบางครั้งบางทีนะครับที่ที่เรารักษาอยู่หมอที่เรารักษาอยู่โรงพยาบาลที่เรารักษาอยู่อาจจะไม่ได้ครอบคลุมสิ่งที่เราเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอาจจะทำได้แค่ประคองนะครับประคองอาการให้มันทรงๆไปให้ใช้ชีวิตได้ไปเรื่อยๆนะครับไม่หนักไม่กำเริบนะครับแต่ในอนาคตนะมีโอกาสจะหายแล้วก็ดีขึ้นมากๆนะครับส่วนอุบัติเหตุนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอ่าอุบัติเหตุเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะครับหรือว่าสิ่งของที่ชำรุดภายในบ้านนะครับสิ่งนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนะครับในช่วงที่อังคารนั้นเล็งกับพระเสาร์นะฮะอยู่ในเรือนพันธุแล้วก็กัมมะด้วยคุณอาจจะทำอะไรผิดพลาดจนเกิดอุบัติเหตุขึ้นจนเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะครับมีเรื่องของอ่าอ่ะสำหรับบางคนเนาะอาจจะถึงขนาดที่ว่าอ่ะมีเลือดออกมีอะไรแบบนี้นะครับหรือบางคนอาจจะแค่เจ็บเนื้อเจ็บตัวฟกช้ำดำเขียวนะครับเรื่องของยวดยานพาหนะฝากเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่นะครับในช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนในส่วนช่วงปลายเดือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ เกณฑ์อุบัติเหตุการเจ็บเนื้อเจ็บตัวภัยจากของแข็งของมีคมทุกอย่างจะเบาบางลงนะครับจะเบาบางลงเพราะฉะนั้นระมัดระวังในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ประมาณนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรื่องโชคลาภนะราศีธนูนะครับเรื่องโชคลาภเนี่ยราศีธนูเนี่ยในช่วง ต้นเดือนเนี่ยมันก็อาจจะพอมีนะลุ้นอยู่เล็กๆนะครับเพราะว่าดาวโชคลาภเนอะดาวศุกร์ก็เล็งลัคนาราศีอยู่เนาะอ่าแต่คราวนี้เนี่ยดาวโชคลาภอีกดวงหนึ่งอังคารก็มาเล็งดาวเสาร์มันก็เลยดูแล้วแบ่งรับแบ่งสู้ครึ่งๆนะครับในช่วงวันที่สิบหกนะครับอังคารก็ยังเล็งกับเสาร์อยู่แล้วก็ศุกร์ก็ยังอยู่ตำแหน่งเดิมเอาง่ายๆว่า ดวงโชคลาภวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเนี่ยมีความใกล้เคียงกันมากเลยนะครับวันที่หนึ่งเราไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่ามันผ่านมาแล้วนะหมอแมนทายไปแล้วจำไม่ได้แล้วว่าทายไปยังไงนะครับแต่ว่าบอกเลยว่า อารมณ์นะครับคล้ายๆกันนะเรื่องของเปอร์เซ็นต์เรื่องของ ความน่าจะเป็นเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับนั่นหมายความว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูที่ฟังอยู่ตอนนี้เมื่อวันที่หนึ่งคุณมีโชคหรือเปล่านะครับคุณก็ลองดูว่าเออวันที่สิบหกเนี่ย <laughs> วันที่สิบหกเนี่ย มีความใกล้เคียงนะคุณอาจถ้าเกิดวันที่หนึ่งถูกหวยมาวันที่สิบหกคุณอาจจะเฮ้ยมีโอกาสถูกเบิ้ลเลยสองงวดซ้อนเออนะครับหรือว่าเมื่อวันที่หนึ่งคุณไม่มีโชคใช่ไหมวันที่สิบหกก็อาจจะแบบอ่ะคล้ายๆกันอะไรอย่างนี้อาจจะแบบพักๆไปก่อน <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้มันจะไม่ต่างกันมากสำหรับวันที่หนึ่งวันที่สิบหกของราศีธนูนะครับ เอาละครับนี่คือทั้งหมดนะครับของดวงชะตาราศีลัคนาราศีธนูในเดือนสิงหาคมหกแปดครับ